เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้วยค่ะ
Up and down, up, up and down, left and right, left, left and right, up and down, up, up and down, left and right, left, left and right, up and down, up, up and down, left and right, left, left and right.
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลีย เลยมีไอเดียมาออกแรง สักวันสักวัน ชวนเธอมาโดดโยกย้าย ออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดี ดื่มน้ำเยอะๆ วันละแปดแก้วสิ เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left, turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left, turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดี พวกเราสุขภาพดี มาเรามาดื่ม ดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหม คาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมาย มาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส และยังต้องมีไขมัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดี ดื่มน้ำเยอะๆ วันละแปดแก้วสิ เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left, turn the ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
And down, up, up, and down. Left and right, left, left, and right. Up and down, up, up, and down. Left and right, left, left, and right.
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห เพลงมาออกกำลังกายกันเถอะนะคะ นักเรียนของเราเต้นได้อย่างน่ารักมากนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่แถวนี้ก็แอบมีกระดิกขากระดิกเท้านะคะ โยกหัวไปตามๆกัน ขอเชิญผู้ปกครองค่ะ มอบพวงมาลัยดอกไม้ของขวัญของกำลังใจนะคะ ให้กับเด็กๆของเราได้เลยค่ะ เชิญนะคะ พวงมาลัยเรายังมีอีกเยอะเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เราซื้อเพิ่มได้อีก เพิ่มได้อีกเรื่อยๆนะคะ เด็กๆของเรา ใครยังไม่มีอนุก้มเลยค่ะ โอ้โห แต่ละคนนะคะ ยิ่งมีพวงมาลัยยิ่งดูน่ารักนะคะ วันนี้มาในชุดสีขาวนะคะ ใส่กางเกงวอร์มออกกำลังกายกันนะคะ ทุกท่านนะ วันนี้เรามาทานอาหารแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์ 2 วันกลับบ้านไปอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของทุกๆท่านด้วยนะคะ การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงชุดพิเศษนะคะ รวมกันระหว่าง